สวัสดีครับ มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่ง มัน81 5 เดือนของผมครับ ผมใส่ปุ๋ยขี้หมูครับ แล้วก็ฉีดทางใบเอาครับ ฉีดใจแอนครับ ผมบ่รู้ดอกว่าหัว เขาจะมีบ่แต่ว่ามื้อนี้ผมจะมาแลกความรู้กับ พี่น้องชาวเกษตรกร สวนมันครับ เดี๋ยวผมสิโกยหัวให้เบิ่งครับ เป็นพันธุ์มัน81ครับพี่น้อง ผมใส่ขี้หมูอัดเม็ดครับ ผมบ่รู้ดอกว่าสิมีหัวหรือบ่ นี่ครับพี่น้อง ผู้ใดมี สิ่งที่ดีๆก็แนะนำผมมาแหน่ ผมก็เฮ็ดหลายร้อยไร่อยู่ครับ นี่ครับมัน5 เดือนครับ หัวใหญ่อยู่พี่น้อง ครับแลกความรู้กันครับนี่ ปุ๋ยเคมีมันแพงครับ ผมบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยพี่น้อง นี่ครับ เป็นมัน5 เดือนครับ เป็นพันธุ์มัน81ครับพี่น้อง นี่ อันนี้ผมสิให้พี่น้องเบิ่งว่า มันผ่านบ่ แต่ผมฉีด ใจแอนครับ ใจแอนนี่ เขาเจ้าเป็นปุ๋ยทางใบที่ อั้นต้นบ่ให้ขึ้นต้นครับ พันธุ์มัน81ผมนี่ ยืนขึ้นนี่ ยังบ่ท่วมหัวครับ5 เดือน6 เดือนครับ นี่ครับ ปุ๋ยขี้หมูอัดเม็ดครับพี่น้อง เป็นปุ๋ยของผมเองนี่แหละครับ บางคนถามผมมาว่าใส่ เป็นเถ้าแก่ ขี้หมูเอง ใส่ขี้หมูหลายบ่แม่นครับใส่ขี้หมูหลายนี่ขึ้นต้นครับ พี่น้อง ขี้หมูนี่ ใส่ได้ อัตราปานกลางครับผม อย่าไปใส่หลายครับถ้าใส่หลายมันจะขึ้นต้นครับ เดี๋ยวสองผมยังบ่ทันรู้เลยว่ามันผมสิมีหัวบ่ ผมก็มาถ่ายคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งแลกความรู้กันผู้ใดมี หนทางประหยัดต้นทุนมันหัวใหญ่ เกษตรกรอยู่รอด ก็บอกผมแน่ ครับ เนี่ยแต่ว่าดก ดกคักพี่น้อง ดกแห้งครับ ขี้ดินแก่นหลายครับนี่ แก่นแห้งครับ ขี้ดินเพิ่น แข็งแห้ง ดกอยู่ครับพี่น้อง ผ่านบ่ผ่าน พี่น้องบอกผมเลยเด้อครับ นี่ครับพี่น้อง เหงาหนึ่ง อันนี้คือผมใส่ปุ๋ยขี้หมูอัดเม็ดอย่างเดียวครับ แล้วก็ ฉีดทางใบครับ ปุ๋ยเคมีผม บ่ได้ใส่ครับพี่น้อง ผมสิจบคลิปนี้ถ้าผู้ใดมี หนทางที่ประหยัดต้นทุน ในการทำไร่ทำสวนก็ บอกกันแน่เด้อครับ ปุ๋ยขี้หมู ผมใส่ อัตรา4กระสอบต่อไร่ครับ สำหรับคลิปนี้ผมสิจบไว้แค่นี้เด้อครับผู้ใดมี สิ่งที่ดีๆแนะนำผมแน่ อันนี้ถือว่าผ่านบ่ หรือบ่ผ่านบอกผมแน่เด้อครับ